สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัจขู่สู่คนเด้อผมพ่อนั่นคือเก่าคือเดิมสบายดีไปดู <laughs> ก็คือเดิมพี่น้องเมื่อนี้ก็
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
หยุดเกี่ยวเข่าอีกแล้วเนาะหลังจากที่เกี่ยวมาสองมือเนาะ สองมือสามมือ
จักมาใส่น้ำนะบ่แม่นเขาลืมเอามาบ่
ทั้งรวมทั้งพ่อเพิ่นเกี่ยวเนาะ ก็เลยหยุดไปอีกแล้ว
น้ำต้มเรือน้อยหนึ่งค่ะ
ชีวิตว่าสิเกี่ยวยาวเลยมันเบิ่งมันยังบ่สุกคักปานใดใดก็รอให้มันสุกก่อนมัน
ลืมเอามาอะไร
สี่ห้ามื้อพอได้เกี่ยวมื้อนี้ก็มาเก็บเข่ามัดเข่าเนาะ
มันบ่บูดติเบ้ หากเก่าค่ะ
ก็เฮาสิไปเก็บข้าวเก็บข้าวกะ
ก่อน
เดี๋ยวว่าสมบ่ตาก
ขุดจะหล่อก่อนพี่น้อง
ไปขุดจะหล่อก่อนเนาะ
ต้มมันใหม่เนาะ เขาลืมเอามาค่ะ
ไปขุดจะหล่อ
เอามาก็บ่อยากให้ไปกินไปได้มันเริ่มอยากบูดเลยเด้เรือบ่ได้ลายน้อยหนึ่งแล้วเฮากิน
เพราะว่าจะหล่อช่วงนี้มันก็ไข่เนาะไข่แล้วมันก็มันแซ่บดีปะอย่าไปเบิกไปชมนำกันอยู่โคกเลยน้องแพรวกับสไปมานี่ โอเค
ลวกไว้ถั่วงอก
บ่ฮู้ว่าสิได้จักโตเนาะพี่น้องน้องแพรวนี่
ตอนนี้ก็มาฮอดวังขุดจะหล่อเนาะพี่น้องแถวเดินเที่ยงก็สิหล่ออ้อมๆแถวน้ำนี่แหละเนาะ น้องแพรวก็สะพอนมาหลัง จะหล่อก็ช่วงนี้มันก็ออกมาเห็ดควายแบบเป็นแป้นอยู่ ควายมันจะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง เอามาปลูกเห็ดเลยเนาะ ยามเนี่ยมันจะมันเนาะมันไข่เดี๋ยวเขาจะขุดก่อนเด้อ บ่ได้เลิกได้อพี่น้องตัวผู้มันจะขวัดบ่เลิกเนาะถ้าตัวแม่มันจะวางไข่มันจะขวัดเลิกช่วงนี้เนาะสำผู้ใดบ่อยากขุดก็ขึ้นก็ไปหาดักเอาหรือว่าใส่แบบ มีวิธีดักนะก็จะมีวิธีดักเนาะ ก็ง่าย ยามคืนกับผู้ใดอยากเอาเสียมขุดลัดยามคืนก็ได้ยามคืนมันจะออกมาห้อง จิริจิริมาขันนะแล้วก็ดักเอาแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวผู้ ออกมาห้องตัวแม่มันจะบ่ออกมาห้องเนาะ ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็ชิย่างมาหาแถวโน้นแถวพายเนาะพี่น้องเบิ่งดอกบัวแม่ จักคนปลูกได้จักปีเลย มันยังขยายบ่หลายเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นน้ำตื้น ทางกลางยังบ่มี ดอกบัว บัวแดงอันนี้เอาไปตำบัวแซ่บเนาะ คันเป็นแบบบัว ทางในมันเป็นสีขาวตำสีแซ่บ แต่ก็เริ่มลายแล้วเด้นี่ เริ่มลายเติบลายกว่าปีไก่ปีไก่นี่ ว่าง่ายก็ได้ สวยอยู่เนาะ ไปขุดจะหลอกกันพี่น้องก็ได้ลาย10 โตแล้วแหละ น้องแพรวที่เราจะหล่อจากโตเด้
เพื่อจะหลอกยังเห็นบ่ได้
เคยจะหลอกกันยังไม่เห็นเลยเห็นปะ
เย็นเลยเนี่ย
นี่ คุณหลอกไปทางพวก เด้นี่แพรวมาขุดบังดูแพรว นี่ คอยจะหล่อ นี่หน้าตากล้วยมันจะประมาณ งามงามคอยจะหล่อ
อันนี้บ่เป็นไม้ดอก
คอยจะหล่อ ถ้าชิแมนไหมนี่จ้ะ พุด ผู้หวย
ใช่
นี่แหละ เดี๋ยวโหมัน
โอ้วัยรุ่นบ่เคยขุดจะหล่อมาขุดเออ โอ้
ขุดดีนึกว่า ขุดให้มันเป็นตาได้กินดีกว่านี่
คุณก็ว่าได้สิผมไม่เคยขุดจะหล่อเลยนะเนี่ยทั้งชีวิตผมเนี่ย
บ่เคยขุดก็ต้องหัดขุดเอา อีหยังคือกันบ่จักก็ต้องหัดเฮ็ดเอา บ่หัดมันก็บ่เป็นจักเทื่อ เข้าใจ เด้อสิทันบ่ จะรอยามนี่ยังบ่ทันแสดงว่า บ่ได้กิน วิธีการขุดจะหล่อก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เห็นหูจะหล่อนะเวลาเราเป็นควยมันจะอุ่นบังหน้ามันเนาะเวลาขุดลงไปมันจะเป็นหูโป่งโป่งโป่ง ใกล้มันเลิกๆค่อยๆ
ซับ
ใกล้สิทันโตมันแล้วก็ค่อยแต่ว่า พันยังจุบลงไป
ดูนี่สิ
เบิ่งดู ตัวเดียวก็บ่ได้กินช้ำโอ้ย แล้ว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  วัดกัน น้อยๆสองโต ได้ผักขี้เม็ก เอาไปกินกับก้อยจินเหลาะ แล้วมึงดูแพรวแมงคามแพรวเจ้าว่าดำอยู่ คันจุดจุด สิเป็นห้องว่าแล้วได้นี่ เมื่อยบ่ดอก เข่าทางโน้นนี่ยังเคี้ยวลืมอยู่ ใส่เข่าพิษลงเข่า ลงพันเข่าปลูกห้องนี่เลิกอะไร จกน้องอีกมองนี่ผู้ที่คัก น้องแพรว เขาก็เลยจะหล่อช่องโตน้องแพรว พักสมักพี่น้องต้นนี่กำลังป่ง กำลังอ่อนๆเลยเด้นี่ พ่อกินแล้ววะสำนี่ฮะ นี่พี่น้องสำนี่พ่อกินยังเนาะ แซ่บได้กินกับป่นปลาป่นนั่นป่นนี่เนี่ยนะ มันออกฝาดฝาดมันมัน ตื้น มันมีตัวแม่พี่น้อง มันซ่อนกันแล้วพี่น้อง ตื้นตื้น ซ่อนนี่ก็คือโต ผัวตัวเมียมันเนาะ ตัวเมียตัวนี้ กอน้ำอะไรกอเดียวในคันนาวันเกี่ยวข้าวเมื่อวาน แหนงพ่อพี่น้อง กอเดียวนี่พอแกงเลยไม่ต้องไปหาลายผมป้อลายดีเลย โอ้ โห โอ้ โอ้ฉันนิ้วมือนิ้วมือนี่ พอดีเลยได้นี่นี่ อวบๆอ่อนๆแกงแซ่บๆ แต่ว่ามันนี้ยังบ่อยากเนาะ ลายอะไรแหนง กอเดียวนี่ก็พอแกงละ ตอนขุดบริไทยเบิ่งเนาะพี่น้องมีมือกล้องให้มันตื่นตื่น นะ ขุดบาท2 บาทก็ทันละบางหู ย่างเลาะขุดไปน้ำอุ่มไม้อุ่มหยังจังสี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าช่วงนี้มันบ่อยู่หกเนาะมันอยู่เป็นแป้น มันไข่แหละเด้ มันก็เริ่มเอามาขวัดโช หูโชหยังมันให้เด้ หาขู่หาหยัง ห่มไม้นี่โอ้เย็นแท้ๆเลย เย็นใจจ้อยเลย เย็น ว่างเกี่ยวเข่าเมื่อวานนี่ เกี่ยวตอนแรงมันนี่เด้อ แดดจัด อยู่ในห่มไม้ถึงที่แดดจัดก็ไม่แห้งมันเย็น หายใจปลอดโปร่ง ขอคน โฮมกำเข่าไว้ ถ้ามันจะสบาย ท้องฟ้าโอ้ตัว พื้นอะไร โทรศัพท์จนเป็นยังมันฮ้อนเนาะ นี่พี่น้อง ภาพก็บ่โฟกัส ว่าเขากำลังพอเมา ตัวนี้กำลังพอเมา บ่ได้จับไปเห็ดข้าวเมาเบิ่งเนาะพี่น้อง เห็ดข้าวเมาอ่อนๆหอมๆแซ่บแล้วนี่ ซุ่มนี่ นี่แหละซุ่มนี่ยังบ่คักปานใดพอว่าก็เลยยังบ่ทันเกี่ยว ก็เลยขอหยุดก่อน ยังบ่ทันแบบ สุกเต็มที่นะ งามอยู่เขาบางหน่อย เขาหยอดเขาแยด ยาก ตัว ม่วง เย็นที่เจ้า เฮ้ย เกินว่ามันเย็นคักในห่มม่วง หวังเทียงเก่า เย็นมีแห้งขนาดเลย เข้าก็ได้ อันนี้ก็อันนี้คือแบบกำลังออก กำลังออกก็มี อยู่ในห่มแล้ว โบเป็น เจ้าไม่ใช่สาวผ่อนกับน้องแพรว ขึ้นเมื่อหรอบ่ ยันเป็นเมื่อยเมื่อก่อนว่าจัก ต้นหมักเล็บแมวมีภายในเคยกินพี่น้อง นี่กำลังดอกเลย บัวโฟกัสมันฮ้อน เดือนช่องเดือนสามจนมันสุกก็มาหากินแล้วนี่แซ่บๆสมๆอ่อนหวานนะเด็ก หมักเล็บแมวภาษาลาวเอิญ ดอก ตื้นพี่น้องงามนี่ตัวเลิกก็เลิกเนาะ ตัวแม่ก็ตื้นก็ได้นี่ โอ้โหเล็บก็ดำดำ ขุดขี้ดิน
หมบอยู่ในห้อยวัว
ตอนนี้เขาก็เมื่อมาหอดเที่ยงเนาะพี่น้องก็ประมาณนี้จะรอ
มันเลยหักขาใหญ่ขาเรื่องเหิน เอาโอ้ใหญ่เลยเอา
ได้หลายเติบ
มีอยู่ได้เขียดปีนี้เนาะ
โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้สนิอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้แน่ไปแล้วเด้อพี่น้อง
โอ้กระเทียมกระกดหัว
ขอบคุณขอบคุณที่ติดตามรับชมบ๊ายบายเด้อ
หิว